มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวตี้ครับผม บ่าวตี้พามากินน้องวัวครับผม มื้อนี้น้องวัวครับผม ของแซ่บสุดยอดเลยครับผม น้องวัวครับผม มื้อนี้ครับ มัน 3 โลครับ เอ้ย คนละ เด็กน้อยก็รอกินครับผม ของแซ่บคือกัน <laughs> บ้านพักกลางอากาศครับผม มื้อนี้อยู่ นี่ครับ ออกใหม่เลยครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม มื้อนี้ ออกเมื่อคืนนี่ นี่ครับ โอ้ สวยงามเลยครับผมนี่ ย้อนแสงหน่อยครับเด้อ สุดยอด สุดยอด งามงาม ตัวแม่ครับผม มันมันมัน สิเฮ็ดหยังกินก่อนครับผมมื้อนี้
ยำแล้ว
ยำ ยำ ยำแบบสูตรเหนือครับผม สูตรเหนือเหนือ โอ้ สุดยอดเลยกุ๊กเฮา แซ่บๆ ผม แซ่บๆ เพิ่นครับ ผู้นอนเฝ้างัวครับ เมื่อคืน <laughs> เรานอน เราไปหลับไปนอนเลยเมื่อคืนนี่ รอลุ้นครับ มันสิออกตอนใด ออกตีหยังล่ะเมื่อคืน 2 ทุ่ม อ๋อ
49
ฮะ
ทุ่ม 49
ทุ่ม 49 โอ้ ตีเลข เลขออกเมื่อวาน
ถึงแล้ว
โชค มันมัน ผู้ใดถืกครับ เอฟซีทุกคนครับผม มื้อนี้พามา โอ้ สุดยอดเลยนี่ น้องวัวครับผม สุดยอด สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ฮากกล้วย ฮากกล้วย
กินอยู่ท่งอยู่ท่าครับผม อยู่ปางวัวครับผม ต้องแก่ครับ สุดยอด
เดี๋ยวจะพูดเส้นอ่ะ
ครับ เดี๋ยวรอตอนกินเฮ็ดแล้วครับผม ครับ ครับ บัดนี้สิเอาใส่หม้อนะครับผม บัดนี้ ใส่เลย โอ้ น้ำเดือดปะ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  นี่สุดยอดเลยเชฟเฮา สุดยอด สุดยอด มีผักหยังครับนี่ ผักหยังเนี่ย ใส่นั่น
ฮะ
แนะนำเลยครับผม แนะนำเนี่ย
มีผักหอม
ผักหอม
อันนี้ผักแพว ผักแพว แล้วก็ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ ต้นหอม ผักชี พริกลาบ ขาดบ่ได้ก็
ผักไผ่ ต้นไผ่
ผงนัวครับผม ผงนัว
แล้ว
ผงนัว แซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม
หันแล้วโฆษณาเขาแน่
ใส่น้อยคือบ่แซ่บนั่นแหล้ว
บ่ใส่บ่แซ่บเลย
ออกกูคลิปเนาะ ผงชูรสไหม
ครับ
โฆษณาเขาแน่
โฆษณาเขาสิ
ตัวนี้ขายดี
โอ้ สุดยอดเลยครับผม น้องวัวครับผม หาโอกาสยากเลยครับผม สิได้มาจวดจาดจังซี่ครับผม จวดจาดฟาดบึ้มเด้เนี่ย แซ่บหลาย โอ้ สุดยอด นี่ครับ ผู้เลี้ยงครับ ผู้เลี้ยงงัว สุดยอด ลาวสุดยอดเลย ผู้เลี้ยงงัว <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังครับผมนี่ <laughs> ครับ อยู่ไฮ่อยู่ท่งนาครับผม
ออกมา
งัวเฮาเลี้ยงสบาย เลี้ยงนำป่าสวนลำไยครับผม พื้นที่การเลี้ยงเฮาเยอะแยะ
ตัดมันเลย
ครับ
หมาไผล่ะ บังอาจจังวะ มึงเจอกับเจ้า
หมาไผบุญเนี่ย
กลัว
งัวตัวนี้ตำดีแท้
ครับ เดี๋ยวรอตอนมันเดือดรั่วรั่วรั่วก็จะปรุงออกมาครับผม ค่อยๆ นะครับผม ครับ บัดนี้ปรุงออกมาแล้วครับผม ได้ใส่เครื่อง ใส่พริก ใส่หยังหอม
ชิมก่อน
กับชิม ชิม ชิม โอ้ เป็นไงครับผม
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
พอดี
พอดี สุดยอด
เอารสดีใส่อีกหน่อยก่อน
รสดี <laughs> รสดีใส่อีก รสดี เอารสดีใส่อีกหน่อย <laughs> เอ้ย
พอ
บ่แซ่บจักจะวางได้ครับผม
จักสิแล้ว โอ้ย
กินอยู่ท่งอยู่ทาครับผม อยู่ปางงัวเลยครับผม
โอ้ ตัวเลย พุ่นน่ะ เฮ็ดแบบเป็นเขียน
เอ้ย สีสัน
โลกว่านี่
ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด
นี่มา
บรรยากาศ
อ้าว เอา เออ มาไหม เออ
เอ้ย
เอาเบียร์ เฮ็ดให้มัน
เอาครับ
แซ่บอยู่
ครับ ลูกน้องก็นอนอยู่เนี่ยครับ ลูกน้อง <laughs> ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า
มึงอยากแซ่บ มึงบีบบักนาวใส่อีกหน่อยเด้อ มันสิเข้ากันไปเลย
ใส่ เดี๋ยวมันจะตัดรสชาติ เสียรสชาติมัน ว้าย ใส่มะนาว
มันสิเป็นน้อย
ๆ ครับ อยู่ไฮ่อยู่ท่งครับผม บรรยากาศเนี่ยครับ
อันนี้ก็ดอย
ครับ เป็นดอยบ้านเฮาติดดอย นาก็ติดดอยครับ นาผมอยู่พู้น อยู่ต่ำๆ ติดดอยครับ คน เจลาวนั่งอยู่พุ้นครับ เจ <laughs> บักหลาน้อยพุ้นนะครับผม โอ้ย อีหล่า ซุ่มหนึ่งหน่อยครับ ซุ่มเบิ่ง
มันกินโดน มันกินหลาย ผู้ชายมันกินหลายจ้ะ
ครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มครับผม พุ้นนะ เอ้ย มีแต่จวด จวดนี่ครับ เนี่ยจวดครับผมนี่ ของแท้เลยนี่ ของแท้ โอ้ เดี๋ยว
หมดกะหลาย
จวดจ้าดฟาดบึ้มครับผม แซ่บหลาย มาครับเด้อ กิน
น่องวัว
น่องวัวครับผม แกงอ่อม อ่อมเนาะ
อ่อม
อ่อมในผักอีเลิศครับ แกงอ่อมน่องวัวครับผม มาเด้อ เอฟซีทุกท่านทุกคน อยู่อิสราเอล อยู่เกาหลี ทุกต่างประเทศ ถึงอยู่ในประเทศครับผม มาครับเด้อ
เอาทรพีเลยบ่
ครับ
นี่ไหม บางใหญ่เนี่ย
ครับ
ค่อยอิ่มไวบ่
ทรพีดีกว่าทรยศครับ
แม่น ปล่อยไว้กันก่อน มันจะค่อยปรุง
มาครับเด้อเนี่ยครับผู้อยู่เบื้องหลังครับผม เนี่ย คนที่เลี้ยง อยู่เฝ้าไห้เฝ้าไห้เฝ้าหน้า <laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงเนี่ยครับผม
จวดจวดจวด
สุดยอด จวดจาดปาดเบิ่มครับผม
เหนื่อย
แหม
เสียบกับปีหนึ่ง
ครับผม จากคลิป ไทย การเฮ็ดน้องวัวครับผม แกงอ่อมน้องวัวครับผมเสร็จแล้วก็ กินเสร็จก็บ่มีหยังหลายครับผมคลิปนี้ก็ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน น้าๆพี่ๆอ้ายๆเด้อ ที่ช่วย ให้กำลังใจบ่าวตี้ มาตลอดครับผม ที่คอมเมนต์ยังตอบมาอาจจะตอบช้า ครับผม คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับผม แค่ขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องบ่าวตี้นะครับเด้อ คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ